สวัสดีบ่ายวันอาทิตย์พี่น้อง มาคือเก่าครับ มาคือเก่า มาตึกแหคือเก่า ดังไฟขึ้นแล้ว ดังไฟน้อง ดังไฟ โอ้ย มาเพื่อการนี่โดยเฉพาะเลยนี่ เดินทางมานี่
ปลาค่อน้อยครับ ปลาค่อ ปลาลูก
สุมไฟขึ้น สุมไฟขึ้น
ที่นาเราบ่ใกล้ไปอันเกี่ยวเขาแล้ว มึงไปถ่ายเด้อ
สานี่ สานี่
เอาคนไปหาคน แม่นบ่
เอา อธิบาย อธิบายใส่กล้องนี่
พี่น้อง พี่น้อง ว่าซั่นนั่น
คอนเทนต์
เอาแก่รถเกี่ยวว่า แก่รถเกี่ยวกับงกก็บ่รู้
สาเก่า สาเก่า พี่น้อง สาเก่า โอ้ เหอะ มันหลายเนาะ ทางพุ้นบ่มีเหอะบ่แม่ใหญ่ เออ บ่มีเวียกก็พากันตัดลง สาเก่าครับพี่น้อง สาเก่า <laughs> เสียบปลาแล้วครับ เสียบปลาแล้ว ย่างข้าวเที่ยงเนาะ ค้างไม้ พ่อลุงค้างไม้
เอาก็แปะก่อน โอ้ย ใส่
ปลาขาว ย่างปลาขาว <laughs> ย่างปลา ย่างปลา ข้าวเที่ยงอยู่ เดี๋ยวปลาขาวกับปลาค่อ ปลาช่อน ปลาช่อน
ตึกแต่แห ตึกแต่แห กินข้าวแล้ว ว่าโทรหาอันช่าง
ทางพุ้นกำลังลงน้ำ ทางพุ้นกำลังลงน้ำครับ กำลังงม กำลังงม ทางพี้แก่ ทางพี้แก่แล้ว ทางพี้
ปลาพอไม้เพิ่นเฮ็ดหลุดมือ หักเงี่ยงใส่
อะไรล่ะ นี่วะ
ปลาดุก
ปลาดุก ปลาดุก เสียบย่างครับ เสียบย่าง
เออ หักเงี่ยงไว้ เสียดแหเนาะ จับ อ้าว ปลาหลุดมือพอไม้เว้ย
เออ สีบานๆ เสียบย่างบ่ต้องใส่เกลือ โอ้ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ ข้าวเที่ยงมื้อนี้ ย่างปลา ย่างปลา รุ่นนี้บ่มีไหม้ วันนี้เราเบิ่งย่างปลาอยู่ บ่ถึง บ่ถึง ลงงมแล้ว ลงงมแล้วพี่น้อง
มา มา อ้วน อ้วน อ้วน
จักแม่นบ่แม่น ขาเลื่อน ขาเลื่อนตำง่าไผ่บ่จัก อุ้ย ปลาดุก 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 ตำขาเลื่อนนี่มันง่าไผ่เลย เออ ว่มมา มันเลิก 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 ได้ล่ะ เอาพ่อใหญ่บ้านรัดพ่อใหญ่ ได้ล่ะ ได้อยู่บ่เลย โซ่หางมึง
อย่าเป่า อย่าเป่านะ อุ้ย มันหนาว ใจเย็น
บ่เป็นตะม่วนเนี่ย ปลาดุกหลุดม่วนว่าซั่น
เดี๋ยวอะ พักกล้วยก็เต็มดาบ
ได้ เดี๋ยววันนี้ พริก เอาพริกกัน หนึ่งเดือน เอ้ย เป็นยัง จุกไปแล้วเนาะ เออ เหลืองหอยเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บขนาด
เออ ชั่วโมงละ 400 เนาะ
โอ้ มาแล้วบัด มาแล้ว เป๊กแล้ว เป๊ก เป๊กซ่ามาแล้ว
มื้อหนึ่งเฮ็ดอัน ยังบ่กล้าเฮ็ดงาน
ขอบคุณ 8 ขอบคุณ
ชั่วโมง 8 4 32 มื้อละ 3,200
เอามากินข้าวนำกันพี่น้อง
โอ้ย พุงหัวกันเลยไป ไม่บ่ไกล มันก็เลยเสี่ยง ใกล้ทางพ่อใหญ่
เอาไว้
คือสิมีเงินอยู่มันบัก
เก็บประกันไว้เนาะ
โอ้ย แล้วเป็ดไสล่ะ เป็ดไส เป็ดไส
พอมืด
หมวยก็ไปเอา แวะไปเอาเด้อ แวะไปเอาเลย คันสิไปซื้อน่ะ แวะไปนี่นี่
ใช่ล่ะ
นี่แวะไปนี่
บ่
เออ บ่อึดเด้อล่ะ
ครับ
ต่อมอยู่บ้าน
โอ้
2 โล
มาตึกแหกินลาบเป็ดเขาก็ว่า
มันเฮ็ดเกษตร เกษตร
แม่นบ่พ่อใหญ่ มาตึกแหกินลาบเป็ดเขาว่า
ความเรียนจบปริญญา
ปลูกผักปลูกหญ้านี่นะ
ปลูกแตงโมขาย
บ่ มันเพาะ มันเนี่ยนี่มันเพาะ
แต่ว่ามัน
เพาะลูกเป็ดขาย
มาพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้อง กินข้าวเที่ยงเด้อ
มันน่ะสิไปซื้อกิน บ่ได้กินเด้อ พอแต่ว่าเก็บนี่ปุ๊บ ส่งตามออเดอร์เบิดในมื้อเดียว
เว้ย มันว่าบ่สุกเด้ โบราณแล้วอีกจักมื้อ โบราณมันว่าจักมื้อมันจะจังสิได้กินมันว่า
เก็บไปเบิด
นะ
มันออเดอร์มันหลาย ขายทางโทรศัพท์เนาะ
ออเดอร์ผ่านโทรศัพท์เด้อ
อ๋อ เอาเลยกินเอง อุ้ย หัวคือหยังนี่เนี่ย
จำ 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 คำใหญ่ๆ
บ่ อุ้ย บอกว่า
เขา เขาพี่น้องกินข้าว โอ้ บ่ธรรมดาเลยนี่ โอ้ แล้วจอป้ายพุ่น เฮียเราวัน
ไปส่งอยู่ประมาณหน่อย โอ้ย บ่ไปเด้มันน่ะ ไปนอนอยู่พู้น
เออ บ่มี
บ่ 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 คัน
อยู่ในวงใน
คำ คันคำเอาอยู่
หนาว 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 หนาวบ่
หนาว
หนาว หนาว แก่หนาว แก่หนาว
พากันไปวัด ไปหากินแต่เหล้า กูจน
มา มา พ่อใหญ่ มา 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 เที่ยง พ่อใหญ่ ข้าวเที่ยง
ม่วนมาละ
ลงซื้อยังผู้
ห่วย ยังห่างไปเหรอ
เออเนาะ
ป้าจี
จ่ายค่าเหล้าค่ายาเบิดเทื่อละ 5,000 บุญงานแต่ละเทื่อ
เด้อพี่น้องกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเที่ยงเด้อ
ลงมาที่วัด
จบคลิปแล้วครับพี่น้อง ปิดคลิปแล้ว ปิดคลิปแล้ว คืนแล้ว คืนแล้ว หนาว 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 ผลยางป้าคอใหญ่
ติดลมละลาย
เด็ดสองโตครับ ปลาเข็งปลาหลอด สี่ห้าโตแล้ว โอ้ย บ่มีปลาปีนี้ เบิดละซ่านี่ ครับพี่น้อง ทีมงาน ฝากกดแชร์ กดไลค์เด้อ พี่น้อง กดซับสไครบ์นำเด้อพี่น้อง กดติดตามเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ ที่เบิ่งคลิป พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ